กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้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 
ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะเกี่ยวกับ วิชาที่เราต้องเรียนนะครับก็คือวิชาใน ก็บอกเลยนะครับตอนนี้ผมเรียนเก็บหน่วยกิตของพีดีกีรามอยู่ ฉะนั้น ก็ จะมีตรงนี้อีกอีกหลาย กองเลยครับอยู่ตรงนั้นคือเรา ต้อง อ่าน ให้มันจำเสร็จก็ไปสอบเก็บหน่วยกิตไปเรื่อยๆนะฮะ ไปสอบได้อยู่ประมาณสิบสองหน่วยแล้วกิตแล้วยาวไปครับ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเป็นก็คือตำรวจ ซึ่ง ผมก็จะเตรียมตัวควบควบคู่กันมีคอร์สที่ผมไปซื้อมา คอร์สตำรวจ หรือต้อง เรียนอะไรเรียนอย่างไรแต่วันนี้วันนี้นะฮะเรียนของรามไปก่อนก็อ่านหนังสือ เราดูฟังบรรยายจบแล้วก็อ่านหนังสือต่อครับ อ่านเลยฮะอ่านก็ โอ้หนักเหมือนกันก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะ วันนี้วันที่สิบสอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นคลิปเริ่มวันแรกของ โปรเจกต์นี้ครับ